นักวิเคราะห์ที่ทำงานเกี่ยวกับพม่ามาอย่างยาวนานหลายๆคนเนี่ยเขาก็ฟันธงนะคะว่ามันทำให้ ไซส์ของกองทัพของพม่าเนี่ยมันเล็กลงเขาใช้คำว่ามัน shrink ลงอย่างมีนัยสำคัญโดยที่เหตุการณ์ในลักษณะนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยตั้งแต่พม่าได้รับเอกราช 1948 มาจนถึงเนวินปฏิวัติ 1962 เนี่ยมันไม่เคยมีเหตุการณ์ไหนเลยที่กองทัพของพม่าจะได้รับผลกระทบแล้วก็พ่ายแพ้ในสมรภูมิตามเมืองต่างๆมากมายขนาดนี้นะคะเขาก็เลยวิเคราะห์ต่อไปว่าอ๋อ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันหมายความว่า 1 กองทัพของพม่าอ่อนแอลงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน 2 ทหารเสียกำลังใจนะ3ก็คือมีเคสที่แม้แต่พระเนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าทั่วๆไปเนี่ยนะคะซึ่งพระในพม่าเนี่ยหลายส่วนเขาก็เป็นฝ่ายที่สนับสนุนกองทัพแล้วก็ออกมาสนับสนุนรัฐประหารอะไรเงี้ยแต่คราวนี้พระที่เป็นแบบฝ่ายขวา ก็ออกมาประณามมินอองไลน์ว่าเฮ้ย ถ้ามินอองไลน์ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปเนี่ยกองทัพจะไม่รอดนะพม่าจะแพ้ให้กับฝ่าย resistance ก็คือฝ่ายที่ต่อต้านรัฐประหารนะดังนั้นเขาก็เลยออกมาเรียกร้องให้เอามินอองไลน์ออกจากประธานของแซกออกจากกองทัพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหตุการณ์เนี้ยนะคะตอนแรกส่วนตัวเราก็มองแบบขำๆเนอะว่าโอ้ก็เป็นพระทั่วๆไปที่แบบออกมาประกาศคือในประเทศไทยเรามีนักร้องใช่ไหมคะในพม่าก็มีนักร้องประมาณนี้แต่ว่าเคสนักร้องที่เป็นพระเนี่ยไม่ค่อยเห็น แล้วเป็นพระที่มีความกล้าหาญถึงขนาดที่ว่า ออกมาที่ จำไม่ได้เมืองอะไรน่าจะเป็นมันดาเลนะคะที่ออกมาพูดเลยว่า มินอองหลายต้องออกจากตำแหน่งเนี้ยแล้วพระอ่ะมีบทบาทสำคัญ ในพม่านะคะถึงแม้ว่าพระอาจจะเป็นสยาดอเป็นพระทั่วๆไปที่แบบโอ้โหไม่ได้เป็นระดับ big top three อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีผลทำให้ภาพที่มันออกไปเนี่ย มันมีภาพว่าแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เอามินอองหลายแล้ว นะมันก็ทำให้มันเกิดคำถามว่าเกิด มีเขายังมีความชอบธรรมอยู่หรือเปล่าแม้แต่ศาสนายังไม่เอามินอองหลายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุรวมๆที่เราอะมองกันว่าเฮ้ย อำนาจของกองทัพในปัจจุบันอะมันลดลงมากแล้วแล้วก็อ่อนแอมากแล้วนะคะ ซึ่ง ท้ายที่สุดเนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะคะคือที่ผ่านมาวันที่เกิดรัฐประหารเนี่ยเขา มีการปรับคณะรัฐมนตรีคือมีการปรับตัวบุคคลหลายคนเนี่ยที่อยู่ในแซกเนี่ยนะคะก็มีการปรับตัวบางคนในกกต.ในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำของ SAC แต่อย่างใด ก็ยังเป็นมีนองหลายยังเป็นประธานอยู่ มีนองหลายยังเป็นผู้บัญชาการ สูงสุดของกองทัพอยู่นะก็มันก็ชี้ให้เห็นว่าแม้ว่าจะมีการกดดันต่างๆมากมายเนี่ยแต่เขาก็ยังอยู่ในตำแหน่ง มันก็ชี้ให้เห็นถึงความยังเชื่อมั่นในตัวเอง แต่นี่คือแอบคิดเป็นการส่วนตัวเนาะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นมินอองหลายปุ๊บ มันก็จะเกิดคำถามอันนึงแล้วว่าสมมุติว่าเขาลงจากตำแหน่ง จะหนีไปไหนอะ อยู่ในประเทศไม่ได้ใช่ไหมก็อาจจะแบบถูกเพ่งเล็งหรือว่าตอนนี้อย่าง NUG รัฐบาลคู่ขนานของเขาอะ เขาก็ออกมาเรียกร้องแล้วว่า คือเขาออกประกาศเป็นแถลงการวันที่1 กุมภาที่ผ่านมานะคะหนึ่งใน ข้อเรียกร้องของเขาก็คือว่าถ้าสงครามการปฏิวัติประชาชนที่เขาเรียกรวมๆว่า Spring Revolution ครั้งนี้จบลงเนี่ยต้องมีการนำคนที่กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษ คล้ายๆกับกรณีของ Nuremberg Trial ก็คือการดำเนินคดีแบบคนภายในกองทัพนาซีอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ หรือเขมรแดง แต่ก็ เนี่ยพอมันเกิดคำถามแบบนี้ปุ๊บนะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเขาจะลงอย่างไร เขาจะมีทางหนีทีรอดยังไงนะคะ แล้วถึงแม้ว่ามีนองไหลจะลงแล้วนะคะ คนที่เขาคาดการณ์กันว่าจะขึ้นมามีบทบาทต่ออย่างพลเอกในพลโซวินอะไรอย่างเงี้ย ก็ ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้เห็นบทบาทของโซวินที่โอ้ชัดเจนหรือว่ายืนเคียงบ่าเคียงไหล่มีนองหลาย เพราะว่าสำหรับกองทัพของพม่าเนี่ย ขนบของเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือมีนองหลายมีแค่คนเดียว เหมือนเราแบบดูกรณีรัสเซียอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เห็นภาพเลยว่ารองประธานาธิบดีคือใคร เนาะหรือกรณีของจีนอย่างเงี้ยนานๆทีเราจะเห็นภาพของรองของสีจิ้นผิงเนี่ยคือมันเป็นสังคมที่มีความเชื่อมั่นมากๆในเอกบุรุษในผู้นำเพียงแค่คนเดียวนะก็คือเหมือนย้อนกลับไปในยุคของเนวินอย่างเงี้ยที่เราจะไม่เห็นภาพของนักการเมืองหรือผู้นำรัฐบาลคนอื่นเลยทั้งที่เนวินอะ ปกครองพม่าเป็นผู้นำในฐานะ BSPP นะ Burmese Socialist Program Party เป็นพรรคของเขา แต่เราแทบจะไม่เห็นภาพของคนอื่นเลย ก็จะมี เอกทัตคะอยู่แค่คนเดียวก็คือเนวิน ก็เช่นเดียวกับมินอองไลน์เหมือนกันนะคะ จะแตกต่างนิดนึงกับช่วงที่สล็อกแล้วก็ SPDC ขึ้นมาดำรงตำแหน่งที่เขาก็จะปกครองกันเป็นคณะธิปไตยเป็นคณะบุคคลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี number one number two อะไรของเขาไปนะคะ แต่พอมาถึงในเวลานี้มันไม่มีคนที่จะขึ้นมาแทน และแม้ว่า number 2นะ เบอร์2เบอร์3เนี่ยจะขึ้นมาแทนอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาตอนนี้ได้นะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพในเวลานี้ก็คือว่า มันกำลังจะแพ้อะ พอกำลังจะแพ้ปุ๊บเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดเองนะแต่ว่าทุกคนเขาก็ประเมินแล้วว่าคุณไม่สามารถอยู่ได้ลองนึกถึงภาพนะคะว่า ทั้งประเทศพม่าเนี่ย พื้นที่ที่กองทัพของพม่าสามารถยึดอยู่ได้อะมันคือที่เราเรียกว่า Burma proper หรือ Burma Plain ก็คือพื้นที่ราบนะคะ นับตั้งแต่เมืองมันดาเลลงมาจนถึงข้างล่างแถบย่างกุ้งนะคะเหนือจากมันดาเลในมณฑลสกายมะเกว หรือเหนือไปจากนั้นเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ของพม่าแท้นะคะ กลายเป็นพื้นที่ที่กลุ่ม PDF กองกำลัง PDF ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของรัฐบาลคู่ขนาน NUG เนี่ยยึดไว้ได้หมดแล้วในขณะที่ฝั่งตะวันออกนะก็จะเป็นพื้นที่ในรัฐฉานและรัฐฉานเหนือรัฐฉานใต้กองกำลังต่างๆก็ยึดครองไว้หมดมาฝั่งซ้ายนะก็จะเป็นกองกำลังในรัฐฉินรัฐอารากันเนี่ยอันนี้คือยังยึดไม่หมดนะคะแต่ว่าอย่างกองกำลังอย่าง AA อารากันอาร์มี่เนี่ยก็เข้มแข็งขึ้นไปแล้วอันนี้คือส่วนตัวเล็งไว้ว่าเป็นกองกำลังที่น่าจะขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นในอนาคตนะคะเพราะว่ามีจุดยืนชัดเจนไม่เข้าร่วมกับ NUG และที่สำคัญมีผู้นำหนุ่มที่น่าจับตามองที่ชื่อว่าทุนยัดในเนี่ยนะคะแล้วก็ข้างล่าง ก็ยังมีมอญนะคะถึงแม้ว่ามอญในปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เด่นมากคือ New Mon State Party แล้วก็กองกำลังของมอญเนี่ยแต่ก็มีข่าวลือเสียงเล่าอ้างมาแล้วว่ามอญเองก็อยากจะตีพม่านะคือถ้ามอญตีจากข้างล่างนึกออกไหมคะมอญกับกะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ติดกันเนาะ ถ้าเขาตีจากข้างล่างเนี่ยเมืองอดีตเมืองหลวงอย่างย่างกุ้งมันก็ มีสิทธิ์จะแตกอะ นึกออกไหมคะถ้าค่อยๆตีจากทุกทิศทุกทางมาเรื่อยๆเนี่ยท้ายที่สุดแล้วพื้นที่ที่พม่าแท้หรือกองทัพพม่ายึดครองเนี่ยมันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆและนี่มันก็เป็นเหตุผลง่ายๆที่ทำให้นักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเขาลงความเห็นว่าโอกาสที่กองกำลังของประชาชนที่มีแต่จะผนึกกำลังรวมกันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะได้รับชัยชนะในสงครามแล้วก็ Spring Revolution ครั้งนี้มันก็มีมากขึ้นไปด้วยค่ะ